เรียนคณะกรรมการประเมินเพื่อคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มที่หนึ่ง นายณัฐนนท์วิทยาประโคนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสอง วิทยาฐานะผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชี่ยวชาญสำเร็จการศึกษาปริญญาเอกปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาภาวะผู้นำและการบริหาร ด้านการครองตนได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต ประกอบสัมมาชีพด้วยความสุจริต ลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองชีวิตพอเพียง ไม่มีและไม่ก่อภาระหนี้สินใดๆสามารถเป็นต้นแบบและเป็นที่ปรึกษากับผู้ใต้บังคับบัญชาได้เป็นอย่างดีทำงานด้วยความวิริยะอุตสาหะ ยึดคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ พัฒนาตนเองอยู่เสมอ และได้เข้ารับคัดเลือกเพื่อเรียนหลักสูตรพัฒนานักบริหารระดับสูงกระทรวงศึกษาธิการหรือนบส สทรุ่นที่สิบเอ็ด และสนบส กพรุ่นที่สิบสี่ด้านการครองคนใช้หลักธรรมาภิบาลในการทำงานกับเพื่อนร่วมงาน ผู้ใต้บังคับบัญชา ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด ยึดถือหลักเกณฑ์กฎระเบียบ รับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อส่วนรวม ด้านการครองงานได้คิดนวัตกรรมในการบริหารเพื่อสร้างประสิทธิภาพให้เกิดประสิทธิผลในการพัฒนางาน และได้ใช้การบริหารแบบมีส่วนร่วมผ่านโมเดล ซี บี เอ็ม สี่จุดหนึ่ง เพื่อเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดี นำนวัตกรรมเครือข่ายใยแมงมุม เช่นเครือข่าย ไอ ซี ที เพื่อขับเคลื่อนการปฏิบัติงานในหน้าที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้านหลักจริยธรรมข้าราชการพลเรือน ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีมีจิตสาธารณะเสียสละทั้งกำลังกายกำลังทรัพย์อย่างมากมายให้กับโรงพยาบาล วัดโรงเรียนนักเรียนและหน่วยงานอื่นๆรวมทั้งลงพื้นที่ให้กำลังใจบุคลากรแก้ปัญหาบรรเทาความเดือดร้อนบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ส่งผลให้ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติในด้านผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อราชการและสังคม และได้รับรางวัลจากผลงานระดับภาคไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ รางวัล รางวัลระดับประเทศไม่น้อยกว่า ยี่สิบสอง รางวัล อาทิ รางวัลคุรุสดุดี รางวัลสถานศึกษาระดับเพชร รางวัลพระพฤหัสบดี ผลการดำเนินงานการบริหารและการจัดการศึกษา เค อาร์ เอส ในระดับดีเยี่ยม รายละเอียดต่างๆ ปรากฏในเอกสารแบบประวัติ เพื่อประกอบการพิจารณาคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน